ชำระใจ ด้วยการภาวนา โดยพระอาจารย์สิงห์ทอง ธมมวโร ตอนที่สอง ถ้าหากพิจารณาทางด้านธรรมะ เห็นจริงประจักษ์ชัดเจนว่า เป็นของปฏิกูลอสุภะอสุภัง ไม่น่ากำหนด ไม่น่ายินดี ไม่น่าเพลิดเพลินหลงไหล กำหนดจิตกำหนดใจลงไป หลับตาลงไป แทนที่มันจะอยู่ในเนื้อในหนังรอบนอก มันไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าจิตเป็นอัตถะ เป็นธรรมจริงๆ มันจะเห็นอสุภะอสุภัง ความปฏิกูลของกาย คือเกิดอุณคหะ ติดตาติดใจได้ มองไปที่ไหน ในกายของตัวก็มีแต่ของชั่วของเน่า ของเหม็น ของเป็นปฏิกูลทั้งนั้น ผลที่สุด เนื้อหนังผุพังลงไป เหลือแต่กระดูก ดูกระดูกในเนื้อในตัวของตัวเอง มันสวยมันงามไหม มันมีอะไรที่เป็นคุณค่าสาระ ทำให้จิตใจฝักใฝ่ ลุ่มหลง ถ้ามันเห็นชัดเจนจริงจังอย่างนั้น มันจะเกิดสลดสังเวชที่ใจ ไปติดข้องในสมมุติ พอมันเห็นในจิตในใจของตน นี่คือคนที่ประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดพินิจพิจารณาธรรมะ ไม่ข้องติดในเรื่องของกาย เพราะกายมันเน่ามันเหม็น มันเห็นเป็นของสกปรก ของปฏิกูล เมื่อจิตของเราฝึกหัดปฏิบัติ เกิดอุคหานิมิตติดในใจอย่างนั้น ไปที่ไหน แทนที่มันจะหลงไหลใฝ่ฝันในรูปต่างๆ ไม่ว่ารูปหญิงรูปชาย ก็ขึ้นมาเป็นกายแล้ว มันเน่ามันเหม็น มันปฏิกูลด้วยกันดังนั้น มันเห็นประจักษ์ แล้วมันก็ไม่ติดไม่ข้อง ไม่ยึดไม่ถือ ไม่กำหนด ไม่ยินดีในรูปนั้นๆ เขาสมมุติอย่างไรก็พูดไปตามโลกของเขา แต่จิตใจของเรา จะลุ่มหลงเหมือนเก่าก่อนที่เราไม่เคยฝึกสอน ไม่เคยประพฤติปฏิบัตินั้น มันเป็นไปไม่ได้ พอมันเห็นประจักษ์ชัดเจนในจิตในใจ นี่คือการประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดพินิจพิจารณาธรรมะ ใจเมื่อมีธรรมะ ฝึกธรรมะ พิจารณาในทางธรรมะ เรื่องกิเลสตัณหา ที่เคยยุ่งเกี่ยวกับจิตกับใจ มันค่อยถอนออกไป ตกออกไป หลุดออกไป ใจไม่ลุ่มหลงมืดบอดเหมือนก่อน ใจไม่วุ่นวายเดือดร้อน เพราะความลุ่มหลง เรื่องกิเลสตัณหาเผาตัว ใจจึงสว่างไสว ใจจึงสงบเย็น อยู่ในสถานที่ใด มีความสุข ความสบายทางใจ เพราะการแก้ไขขับไล่ เรื่องความลุ่มหลง เรื่องกิเลสของตัวออกไป นี่การพิจารณา ศึกษาปฏิบัติธรรมะ เกิดคุณค่าสาระจากการกระทำบำเพ็ญของตน พอเห็นความเย็น ความสงบ ไปสถานที่ใด มีแต่อัตถะ มีแต่ธรรมะทั่วไป เห็นอะไรน้อมนำมาพินิจพิจารณา แก้ไข เพื่อให้ใจเกิดปัญญา สามารถละถอนความยึดถือของจิตของใจ เมื่อเป็นอย่างนั้น ใจสงบได้ ใจสุขได้ ใจมีสติ มีปัญญาภายใน ท่านจึงเป็นโลกวิทู คือรู้แจ้งในตัวของท่าน ว่าธาตุขันธ์อันนี้ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล เป็นแต่ธาตุทั้งสี่ผสมเข้ากัน ธาตุทั้งห้าที่อาศัยอยู่นี้ ก็เป็นสมมุติอันหนึ่ง มันมีด้วยกันทุกคน ไม่ว่าหญิงว่าชาย ไม่ว่าอดีตอนาคต ปัจจุบัน เรารู้ เราเข้าใจตัวของเราชัดเจนอย่างไร อดีตอนาคต มันก็หมดไป เพราะคนเกิดใหม่ เขาก็จะเป็นไปทำนองเดียวกับเรา ผลที่สุด เขาจะต้องล้มหายตายไป คนที่ตายไปแล้ว ในอดีต ก็เหมือนกันกับเราในปัจจุบัน ไม่มีอะไรที่จะสงสัยข้องใจอีก นี่คือการพินิจพิจารณาเรื่องของธรรมะ ธรรมะจึงเป็นเครื่องส่องเรื่องโลกต่างๆ ให้สว่างไสว ให้ประจักษ์ในใจ คนที่ลุ่มหลงโลกเท่าไหร่ อารมณ์มากเท่าไหร่ คนนั้นก็ยุ่งลำบากเท่านั้น เราไม่ค่อยสังวรระวังใจกัน มีแต่ปล่อยไปตามเรื่องของโลก เรื่องของสมมุติ เราจึงข้องติดคิดแวะในสิ่งต่างๆอยู่เรื่อยๆ ไม่มีความสงบสุขให้ พอมาฝึกอบรมใจของตัว สอนใจของตัว พิจารณาอัตถธรรม ชำระใจของตัว สิ่งที่ชั่วเสียต่างๆ เคยมารบกวนจิตใจ ค่อยตกไปขาดไป เบาไป สบายไป ใจสว่าง ใจสวัย ใจสงบ ใจเย็น นี่คือการฝึกการบำเพ็ญในทางธรรมะ ถ้าหากใครฝึกปฏิบัติได้ เข้าใจในเรื่องของธรรมะ โลกอันนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะมายั่วยุจิต ให้ลุ่มหลงติดข้อง เพราะสมมุติต่างๆนั้น ถ้าหากเราพินิจพิจารณาตามธรรมะแล้ว มันแก้ไปหลุดไป การแก้สมมุติไป หลุดจากสมมุติไปด้วยใจของตัวเองนั่นแหละ ท่านเรียกว่า วิมุตติ คือความพ้นไปจากความข้องจิต ในเรื่องสมมุติต่างๆ แต่ก่อนมันเคยลุ่มเคยหลง ตาเห็นรูปก็เกิดอย่างนั้น เกิดอย่างนี้ ถ้ามันชอบ มันยินดี มันก็เกิดราคะตัณหา ถ้ามันไม่ชอบ ไม่ยินดี มันก็เกิดความไม่พอใจโสมนัส โกรธ ในสิ่งเหล่านั้น มันเลยทุกข์ ไม่เผาจิตใจของเราตลอดเวลา เสียงก็เหมือนกัน มันเป็นพิษ เป็นภัยใหญ่หลวง ถ้าหากคนไม่มีธรรมะ ลมปากของคน สามารถที่จะทำภัยอันตรายได้มาก ร้อนไม่ยิ่งกว่าไฟธรรมดา เพราะลมปาก เย็นก็เย็นสนิท ฝังจิตฝังใจของคน เพราะลมปาก ถ้าหากคนมีธรรมะ พินิจพิจารณาเรื่องรูปก็ดี เสียงก็ดี สิ่งเหล่านี้มันมีมาก่อนแต่ไหนแต่ไรมา เราไม่เห็นก็มีอยู่แล้ว เราเห็นมันก็มีอยู่อย่างนั้น แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างไรกัน เราทราบว่า สิ่งที่เกิดขึ้น มีการแปรปรวนและแตกสลาย เสียงก็เหมือนกัน เขาสรรเสริญเยินยอ พูดดีอย่างนั้นอย่างนี้ ทำให้กำหนัดยินดี ทำให้ลุ่มหลงจิตใจ เสียงนั้นดับไประยะยาวนานขนาดไหน แต่สัญญาอารมณ์ความยึดถือของใจ มันผูกมัดไว้ ทำให้ใจยินดี ทำให้ใจลุ่มหลงเพลิดเพลินไป ถ้าเขาด่า เขาว่า สิ่งที่เราไม่ปรารถนา ไม่ชอบใจแล้ว ก็ทำนองเดียวกัน ทั้งสิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นดับไประยะยาวนาน แต่เราก็นำมาคิด มาอ่าน มาปรุงขึ้น ทำให้จิตใจโกรธแค้นเร่าร้อน เป็นไปทำนองนั้น เพราะปัญญาของเราในทางธรรมะไม่มี ไม่สามารถที่จะแก้ไข ขับไล่สิ่งเหล่านี้ ให้หายออกไปจากใจ ใจจึงลุ่มหลงเรื่อยไป โลกอันนี้ รูปก็ดี เสียงก็ดี มันมีมาแต่ไหนแต่ไร คนหลงจึงไม่มีความสงบ ไม่มีความสุขให้ เพราะไปที่ไหน ก็เจอรูป เจอเสียง เจอกลิ่น เจอรส แต่คนมีธรรมะในจิตในใจนั้น ท่านไม่ได้ลุ่มหลง ท่านพิจารณาตามเป็นจริง แล้วปล่อยวางในสิ่งนั้นๆ รูปมันมีอยู่ ก็สักแต่ว่ารูป เราเป็นอย่างไร เขาก็เป็นอย่างนั้น เสียงก็ทำนองเดียวกัน เขาจะสรรเสริญเยินยอ มันก็ดับไป เขาจะติฉินนินทา มันก็ดับไป มันไม่มีอะไรที่จะยึดจะถือเอาไว้ มันปล่อยไปวางไป พอพูดจบ มันก็ดับ นี่หมายถึงเรื่องผู้ที่มีธรรมะในใจ ที่แก้ไขตัวเพื่อความสงบ ท่านจึงอยู่สงบ ไม่มีอะไรที่จะมาก่อกวนจิตใจให้ชอบ ให้ยินดี ให้ตำหนิโกรธแค้นต่างๆ นี่หมายถึงผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ อัตถธรรม ระวังสังวรใจภายใน ดูใจของตัวที่มันชอบ มันยินดีในเรื่องต่างๆนั้น มันให้ทุกข์ ให้โทษ หรือมันให้คุณให้ประโยชน์อย่างไร ที่มันตำหนิเขานั้น มันมีความสุขความสบายไหม ท่านท่องพินิจพิจารณา เพื่อให้จิตเข้าใจชัดเจนในสิ่งเหล่านั้น เมื่อมันเข้าใจชัดเจนเห็นประจักษ์ มันก็ละได้ ถอนได้ นี่มันไม่เห็น ไม่เป็นในจิตในใจของตัว ไปอยู่สถานที่ใด ถึงสถานที่จะสงบ ไม่มีอะไรภายนอกมารบกวน แต่จิตใจก็วุ่นวาย ว่าคิดอย่างนั้น คิดอย่างนี้ อยู่ในที่สงบ ก็กลัวอันนั้น กลัวอันนี้ ทั้งๆที่สิ่งที่เรากลัวนั้น มันไม่มี แต่มันก็คิดเอา เดาเอา ปรุงเอาว่า มันจะเกิดขึ้นอย่างนั้น เป็นไปอย่างนี้ คือไปคาดไปฝัน ทำให้จิตใจของตัวเอง ว้าวุ่นยุ่งเกี่ยว หาความสงบ หาความวิเวกไม่ได้ นักภาวนา นักชำระใจจึงควรแก้ไข ควรพินิจพิจารณาดูสิ่งต่างๆ ให้มันเห็นตามเป็นจริงของมัน แต่จิตใจที่จะเห็นเด่นชัดอย่างนั้น ทางศาสนาครูอาจารย์ ท่านเคยแนะสอนให้ฝึกสมาธิ คือความสงบของใจเสียก่อน ถ้าหากพิจารณาสุ่มเดา โดยไม่มีความสงบของใจ พิจารณาไปเท่าไหร่ มันก็คลาดหมายไป มันไม่ขาด ไม่ตกให้ ความจริงปัญญามันมีทุกคน ความคิดนึกมันมีทุกคน แต่มันนึกคิดไปคนละอย่างละแบบ นึกคิดไปในทางโลก ทางผิด จิตใจก็เดือดร้อน นึกคิดไปในทางธรรมะ จิตใจก็เยือกเย็น ก็ใจจะละจะถอน จะเกิดปัญญาสามารถห้ามหัน ตัดเรื่องของราคะตัณหาได้ ต้องอาศัยความสงบของใจ คือสมาธิก่อน ท่านจึงสอนให้ฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิ คือความสงบของใจนั้น ทางศาสนาถือว่า สมถะ คือฝึกเพื่อความสงบ ให้สงบเสียก่อน จึงค่อยพินิจพิจารณาต่อไป การสงบของใจ การฝึกใจนั้น บางท่านบางคน ก็ต้องอาศัยการบริกรรม บางท่านบางคน ก็อาศัยลมหายใจ บางท่านบางคน ก็อาศัยการพินิจพิจารณา พิจารณาไป ใจสงบไป แต่บางท่านบางคน ถ้าหากส่งให้พิจารณาข้างนอก มันไม่สงบให้ มันเลยเถิดเลยแดนออกไป อย่างนั้นต้องอาศัยการบริกรรม จะบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆ หรือตายตายตายก็ได้ ให้จิตมันสัมผัสกับคำบริกรรมอยู่นั้น ไม่ปล่อยให้จิต ตกคิดไปเรื่องอื่น ถึงเกิดขึ้นผ่านมา อย่าไปติดตามเรื่องต่างๆ ให้ถือว่าคำบริกรรมของเรานั้น เป็นเรื่องสำคัญยิ่งกว่าสิ่งทั่วไป ถ้าหากเราไปติดในการคิดปรุงของใจ อะไรผ่านมาก็ลืมคำบริกรรมไปเสีย ตามไปนิดๆหน่อยๆก็หายไป กลับมาบริกรรมใหม่อยู่อย่างนั้น มันไม่ทันเหตุการณ์ ต้องผูกใจมั่น บริกรรมอยู่นั้น จนใจของเราอยู่กับคำบริกรรมสัมผัสอยู่นั้น ไม่ได้ออกไปเรื่องอื่น ผลที่สุด เมื่อจิตสัมผัสกับคำบริกรรมของตัวอยู่ เรื่องนอก ไม่มายุ่งเกี่ยวอะไร ใจค่อยจะสงบ